รู้สาเหตุแล้วนะครับนี่ครับ เพิ่งเปลี่ยนมานะครับ เป็นลูกปืนเข็มนะครับตัวนี้ ก็ประกอบเสร็จ ประกอบเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ลองนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปลองนะครับ นี่เลย ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ นี่ก็ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรเลยนะครับทำเสร็จก็ ประกอบนะครับถอดมาก็เจอตัวนี้นะครับแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแค่ตัวเดียวหรือเปล่าลูกปืน ลูกปืนเข็มหายไปเม็ดหนึ่งนะครับหายไปอันนึง ก็เลยถอดเปลี่ยนแล้ว นี่ก็ถอดถอดทำเองด้วยนะครับไม่เคยถอดนะครับไม่รู้ว่า จะวิ่งได้หรือเปล่าเนาะ ก็ต้องมาลองดูนะครับปกติก็เป็นแค่ลูกมือเขานะครับเวลาเสียมาก็ ไปดูไปเป็นลูกมือเฉยๆ แต่ตัวนี้ก็ถอดใส่เองนะครับไม่เคยถอดด้วยนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปลองกันเลยนะครับมาเอาใจช่วยหน่อยว่ามันจะวิ่งได้หรือเปล่านะครับ เมื่อกี้วิ่งลมไปแล้วนิดนึงนะ วิ่งวิ่งวิ่งบนอากาศนะครับผม ไป เดี๋ยวจะลองดูเกียร์หนึ่งนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันจะ ดังหรือเปล่านะ แต่ดูแล้วก็พอวิ่งได้นะครับ ได้นะครับเกียร์หนึ่งไปได้นะครับ ก็ไม่มี ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงอะไรนะครับมีแต่เสียงของเฟืองที่หอนนะครับ ส่วนเสียงก็ก๊อกแก๊ก ยังเหมือนกับแต่ก่อนก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็น่าจะ คิดว่าน่าจะเป็นลูกปืนเข็มตัวเดียวนั่นแหละมั้งนะครับที่ ที่มันมีปัญหานะครับ ไอตัวหนึ่งนั้นเม็ดหนึ่งนะครับ มันหลุดออกไปนะครับหลุดหลุดตอนที่ผมแกะออกมานี่แหละ ตอนที่มันอยู่อยู่ข้างในมันก็ยังไม่หลุดนะครับพอผมแกะออกมาแล้วปุ๊บ ผมเช็ดเช็ดตัวถูมันก็หลุดออกมานะครับก็เลยคิดว่าเป็นเพราะตัวนี้มันหลวมหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนที่มันดังนะมันดัง ดังคล้ายลูกปืนแตกนะครับแล้วก็ ดังแล้วก็หายดังแล้วก็หายคล้ายๆมัน มันไม่มัน หลวมมันแตกอะไรประมาณนี้แหละเนาะก็ถอดไปนะครับก็ โยกๆดูก็ไม่เห็นอะไรนะครับ เห็นแค่ตัวตัวตัวนี้แหละที่มันเป็นปัญหานะครับก็ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ เนาะ ก็ ลองขับนวดไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าประกอบเองด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะประกอบถูกนะครับ น่าจะประกอบถูกแหละถ้าประกอบไม่ถูกคงเข้าเกียร์ เอ่อไม่เข้าทุกเกียร์เนาะอันนี้มันก็เข้าทุกเกียร์ปกตินะครับ ส่วนเสียงหอนอันนี้ก็จะหอนปกตินะครับเฟืองห่างๆหน่อยๆนะครับก็จะหอน ก็อยากได้โครงใหม่มาอยู่นะครับแต่ก็ยังยังคิดๆอยู่นะว่าจะเอาโครงอะไรนะครับ บิ๊กจิ๋วนี่ก็จะเก็บไว้ไถนานะครับบิ๊กจิ๋วไถนาสนุกมากนะครับผมจับคัน จับโครงตัวไหนมานะถ้าถ้าเทียบถ้าเทียบไถนานะครับผม สำหรับตัวผมนะผมว่าบิ๊กจิ๋วไถสนุกนะครับตัวก่อนของผมลิงลมนะครับผมไถก็ไม่สนุกนะครับไม่สนุกเท่าไหร่ แต่ว่าไถนานี่บิ๊กจิ๋วนี่ผมชอบมากเลยนะ ลิงลมก็ยังใช้อยู่นะครับยังไม่ได้ทิ้งนะครับเข้ามาแล้วผมไม่ปล่อยให้ออกไปหรอก <laughs> ก็ยังเอาไปไว้สูบน้ำนะครับ เมื่อตอนตัวนี้เสียผมก็เอาไป เอาไปขนขนฟืนนะครับ นี่เลย ตอนนี้นวดไปก่อนนะครับ ก็น่าน่าจะดีแล้วมั้งเนาะ ก็เดี๋ยว เอ่อ ใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็จะเอาไปเช็คภายในใหม่นะครับเอาไปให้ช่างช่างใหญ่จานนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้ของไฟช่างของไฟทีมนะครับทำให้ใหม่ เปลี่ยนลูกปืนเปลี่ยนซีลเช็คภายในนะครับ ว่าจะหาเปลี่ยนเฟืองด้วยเฟืองตัวไหนมันห่างๆก็เปลี่ยนอย่าให้มันหอนนะครับไม่ชอบเท่าไหร่ ว่าจะหา ไอ้กระทิงแดงนะครับกระทิงแดงมาใช้ดูนะครับ เดี๋ยวหลบให้รถเขาก่อน คิดว่าน่าจะโอเคนะผม ก็เดี๋ยว ลองเสร็จเดี๋ยวก็ลงไถนาเลยนะครับวันนี้เอายางเรเดียนนี่แหละ ตอนนี้ก็ไป หายางเอ่อยางบังแอลไว้แล้วนะครับก็ราคาเห็นเห็นอยู่ประมาณ สี่พัน สี่พันกว่าๆนะครับ สี่พันหกนะครับพร้อมส่ง พอถ้าไปรับเองก็สามพันแปดของพี่ออมดีเซลนะครับ ก็ว่าจะทักไปอยู่นะครับพอดีเห็นเขาโพสต์เมื่อวานเนาะ ก็สำหรับของของพี่เขาผมก็สั่งของบ่อยนะครับ สั่งอะไรบ่อยนะครับกับพี่ออมเนาะ ก็เดี๋ยวว่าจะไปสั่งเอากับแกแหละ มาไว้ใช้นะครับบังแอล เดี๋ยวกลับรถตรงนี้เลยนะครับไม่ไปไกลหรอกอยู่ตรงนี้แหละ โอ้นู้นไถนาอยู่ ไปนะครับส่วนเกียร์ถอยก็ปกตินะครับ มีเกียร์ว่างขั้นกลางสองเกียร์เหมือนเดิมนะครับ ก็ มันเกียร์สองเฟืองทางเฟืองเวลาขับเกียร์สองนะครับเฟืองทางเกียร์หนึ่งมันจะ ห่างน้อยนะครับของผมก็เลยถอดเชื่อมด้วยนะครับเมื่อวานนะครับ ก็เลยไม่ดังนะครับปกติมันจะดังแก๊กๆหน่อยๆนะครับเป็นช่วงเป็นช่วงของเขาแหละ คิดว่าน่าจะไม่เป็นอะไรนะครับผมแต่ก็ รอถึงเวลาเดี๋ยวผมจะเอาไปเช็คให้ช่างใหญ่เขาตรวจสอบภายในให้หน่อยนะครับ สั่งเอาไปที่ทีมเนาะ ส่วนมันปีนี้ก็ปลูกน้อยนะครับเพราะว่าเอาเงินมาซ่อมเขาแล้วก็ ไปใช้จ่ายหาทางอื่นนะครับผม เอาสาดโค้งไปเลย เอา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  เอ๊ไม่หายนะครับรู้สึกว่ามีมาเหมือนกันนะเมื่อกี้นะ พอลองขับแรงแล้วก็มีมานะครับขับขับช้านี่ไม่เป็นไรนะครับ นั่นไง เดี๋ยวต้องไปดู เออพอลองขับช้านี่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับพอขับเร็วก็ชากนี่ รู้สึกว่าจะดังเลยนะครับ แสดงว่าไม่ได้เป็นกับตัวบนนะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าขับมาเมื่อกี้คือปกติมากเนาะ พอผมมาลองอัดอัดเมื่อกี้ตรงนี้นะครับก็ รู้สึกว่า มันจะดังนะครับเดี๋ยวลองขับขับเกียร์หนึ่งดูเนาะ เอ๊แต่ตอนขับช้านี่คิดว่ามันปกตินะครับ เพราะว่าขับจากบ้านมานี่มันก็ ระยะทางก็ไม่ได้ใกล้นะครับมันก็ไกลอยู่ เอาแล้ว ขับกระชากไปนี่อาการออกเลยนะครับ ตอนขับปกติเบาๆนี่ไม่เป็นอะไร แล้วมันเป็นกับตัวไหนล่ะทีนี้ถ้ามันไม่ได้เป็นกับตัวบน เป็นกับชุดล่างเหรอ เออ ไม่ดังนะ ทำไมเกียร์หนึ่งมันไม่ดังล่ะครับมันเป็นเพราะเฟืองเกียร์สองเหรอ ดังอยู่นะ ดังไหมเอ่ย ดัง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  โอ้ดีนะมันไม่เป็นอยู่ไกลนะเนี่ย เดี๋ยวเอากลับบ้านก่อนครับ พอพูดว่าอยากได้ใหม่นี่อาการออกเลยนะครับ <laughs> ตายตายตาย รู้สึกว่าเกียร์หนึ่งจะไม่ค่อยดังนะครับแต่ว่าเกียร์สองในดังดังแบบดังแรงเลยแหละ อ๋อ